สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ไอยรารีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เป็นรีสอร์ทริมแม่น้ำนะคะ วันนี้ก็คงจะต้องมีรูปอะไรกรุบๆเนาะแม่ ตื่นเต้น
เริ่มเดินทางจากตัวเมืองกาญจนบุรี ใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีแค่นั้นค่ะ ตลอดเส้นทางมีป้ายบอกทางอย่างชัดเจน เดินทางสะดวกค่ะ หรือ search หาใน Google Map ก็ได้ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงกันแล้วค่ะ ที่สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ ห้องพักบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปติดต่อห้องพักด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
พอมาถึงที่หมายเราก็ไปเช็คอินเพื่อติดต่อห้องพัก พนักงานที่นี่เขาน่ารักทุกคนเลยค่ะ หลังจากได้คีย์การ์ดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศห้องพักจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสวัสดีพี่กันตาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่กันตานะคะเป็นผู้บริหารของสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงว่าที่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วทำไมถึงต้องเป็นสายธารไอยรารีสอร์ทด้วยคะ
คำว่าสายธารเนี่ยแปลว่าริมแม่น้ำนะคะไอยราเนี่ยแปลว่าช้างค่ะ คุณพ่อเนี่ยมีกิจการปางช้างไทรโยคนะคะ อยู่ไม่ไกลจากที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ เราก็เป็นต้นตระกูลช้างค่ะทุกคนนะคะ ดังนั้นกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ เราก็ให้เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าช้างแปลว่าไอยรานะคะ ก็คือช้างอยู่ใกล้แม่น้ำก็เป็นรีสอร์ทที่เป็นต้นตระกูลช้าง แล้วก็มีแม่น้ำอยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทของเรานั่นเองนะคะ เนื้อที่ของรีสอร์ทของเรานะคะกว่า สี่สิบ ไร่ แล้วก็มีกิจกรรมล่องแพเปียกนะคะ ซึ่งเป็นการล่องแพที่ไม่เหมือนใครนะคะ ที่ว่าไม่เหมือนใครเนี่ยก็คือเป็นสวนสนุกลอยน้ำที่ไปกับแพนะคะ ดังนั้นนะคะทุกท่านที่มาเที่ยวถือว่าเป็นไฮไลท์ของการท่องเที่ยวของสายธารไอยรารีสอร์ทของเรานะคะ นอกจากการท่องเที่ยวแบบล่องแพสวนสนุกลอยน้ำนี้แล้วนะคะ ทุกท่านจะได้ไปทำกิจกรรมกับช้างด้วยนะคะ นั่นคือกิจกรรมเลี้ยงช้างเชิงอนุรักษ์นะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะมาทำกิจกรรมแบบสองวันหนึ่งคืน ก็จะดื่มด่ำกับบรรยากาศริมแม่น้ำแควน้อย แล้วก็ได้เลี้ยงช้างเชิงอนุรักษ์ไปในตัวด้วยนะคะ
กิจกรรมเยอะอย่างนี้โปรโมชั่นต้องแน่นด้วยเหมือนกันค่ะพี่กันตาค่ะ เดี๋ยวให้พูดถึงโปรโมชั่นของที่นี่นิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้างยังไงค่ะ
โปรโมชั่นนะคะก็ช่วงนี้นะคะเรารับโปรแกรมของเราเที่ยวด้วยกันนะคะ ซึ่งทุกท่านจะเห็นหน้าเพจของสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ จะมีโปรโมชั่นตั้งแต่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่านนะคะ จะเป็นแพ็กเกจห้องนอนรวมค่ะ ทั้งหมดนะคะ ห้องรวมรวมหมายถึงว่า สิบ ท่านนะคะ ราคาท่านละ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วจะมีแบบนอนเสริมนะคะ ถ้านอนสองเนี่ยจะอยู่ที่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลดเหลือ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ก็คือมีที่พักหนึ่งคืน อาหารสามมื้อ
ค่ะ
กิจกรรมล่องแพเปียกพร้อมเครื่องเล่นนะคะ แล้วก็กิจกรรมป้อนอาหารช้างค่ะ ทุกอย่างจ่ายมาแค่นี้ละค่ะนะคะ พักแบบสองวันหนึ่งคืนไปเลยนะคะ
ดีจังเลยค่ะ
ช่วงนี้นะคะ
อ่าถามอีกนิดนึงค่ะในกรณีถ้าเรามาเป็นกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปสัมมนาเนี่ยที่นี่มีจัดเลี้ยงมีรับรองด้วยไหมคะ
มีค่ะ กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปสัมมนานะคะ เรามีห้องสัมมนาทั้งหมด สาม ห้องนะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่รองรับได้ประมาณ สองร้อย ท่านนะคะ ห้องห้องขนาดกลาง เจ็ดสิบ ท่าน ห้องขนาดเล็กก็ สามสิบ ท่านนะคะ ห้องคาราโอเกะก็มีแบบ เอ่อ มีงานจัดเลี้ยงมีอะไรเรามีครบทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้พี่กันตาฝากอ่าช่องทางการติดต่อที่นี่ว่าจะติดต่อได้ยังไงแล้วก็มายังไงด้วยนะคะ
ถ้าช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าทุกท่านใช้ Facebook ก็คือพิมพ์คำว่าสายธารไอยรารีสอร์ทที่เป็นภาษาไทยนะคะ ส่วนเอ่อเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอยราริเวอร์แควร์ ดอท คอม นะคะ ส่วนช่องทางอื่นๆนะคะ ทุกท่านสามารถใน ไลน์ แอดนะคะ แอด ไอยราริเวอร์แควร์ นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง สามหกหกสาม นะคะ และการเดินทางนะคะ ทุกท่านเดินทางจากตัวเมืองกาญมาที่สายธารไอยรารีสอร์ทนะคะ ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมง แต่ถ้ามาไม่ถูกยังไงนะคะ ก็ทัก inbox Facebook มาได้นะคะ เราจะส่งพิกัด จี พี เอส ไปให้ค่ะ
ก็สำหรับเทศกาลที่จะถึงนี้นะคะเป็นเทศกาลช่วงปีใหม่นะคะถ้าใครกำลังมองหาที่พักดีๆนะคะเหมาะสำหรับครอบครัวแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากๆนะคะก็ยังไงก็ให้สายไทยยาลารีสอร์ทนะคะเป็นตัวเลือกในการพักของคุณด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่กันตามากๆขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศห้องพักจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันค่ะ ห้องพักดูโล่งโปร่งสบายแถมสะอาดอีกด้วย เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆไปเลย จะมาเป็นครอบครัวหรือคู่รักก็ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทำกิจกรรมกันนะคะไปลงแพกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะสนุกแค่ไหนแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ากลัวตกน้ำ
มาพักริมน้ำแบบนี้ ถ้าไม่ลงเล่นน้ำก็ถือว่ามาไม่ถึงกันนะคะ และช่วงเวลาแห่งความสนุกของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะลงแพก็ต้องใส่ชูชีพเพื่อ safety ความปลอดภัยกันทุกคนนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอธิบายถึงข้อปฏิบัติเมื่อลงแพว่าต้องทำอย่างไรบ้าง สำหรับท่านที่ต้องการดื่มด่ำกับบรรยากาศและใกล้ชิดกับแม่น้ำแควน้อย ส่วนนี้จะเป็นแพเปิดโล่งให้ทุกท่านได้ซึมซับบรรยากาศอย่างเต็มที่ แต่ก็แอบงงๆนะคะ ว่าถ้ามาแพนี้แล้วไม่ลงเล่นน้ำ ยังไงก็เปียกแน่นอน อ๋อ รู้แล้วค่ะ ไม่ลงเล่นน้ำทำไมถึงเปียก มาพักริมน้ำแบบนี้ ถ้าไม่ลงเล่นน้ำก็ถือว่ามาไม่ถึงกันนะคะ สามารถลงเล่นน้ำกันได้ ใครที่ว่ายน้ำแข็งก็ลงน้ำไปเลยจ้า ส่วนใครว่ายน้ำไม่แข็งก็อยู่บนแพวนไปสิคะ นอกจากกิจกรรมล่องแพแล้ว ยังมีสวนสนุกลอยน้ำ ไฮไลท์อยู่ที่เจ้าสไลเดอร์เนี่ยแหละค่ะ ต่างคนต่างมีวิธีการลงที่แตกต่างกัน จะเอาขาลงหรือศีรษะลงก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบความเร็วบวกความมัน ก็ให้เจ็ตสกีลากไปเลยค่ะ อารมณ์เหมือนเล่นบานาน่าโบ๊ทเลย แต่งานนี้น้องแอมขอลองนั่งเจ็ตสกีอย่างเดียวพอค่ะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ดึงคอเสื้อพี่เขาจนหายใจไม่ออกเลยค่ะหลังจากสนุกกันแล้วก็ถึงเวลากลับที่พัก พร้อมบรรยากาศแดดร่มลมตกเข้าสู่ช่วงเย็นแล้ว ทั้งหนาวทั้งสนุกจริงๆค่ะล่องแพกันจนเหนื่อยแล้ว ร่างกายต้องการสารอาหาร ดินเนอร์ค่ำนี้จึงเริ่มต้นขึ้น อาหารอร่อยแถมยังมีจัดเลี้ยงสำหรับคนที่ต้องการร้องคาราโอเกะ ที่นี่เขาก็มีบริการจ้า ดูจากบรรยากาศทุกคนต่างสนุกสนานกันใหญ่เลย Good Morning ค่ะทุกคน เช้านี้ขอเติมพลังด้วยข้าวต้มร้อนๆ ทานคู่กับขนมปังปิ้ง เข้ากันสุดๆไปเลยเติมพลังกันเสร็จแล้ว เราก็ออกไปเที่ยวกันต่อเลย และตอนนี้แอมก็มาอยู่กันที่ปางช้างไทรโยคค่ะ บอกเลยว่าที่นี่แอมชอบมากๆ ทั้งบรรยากาศและกิจกรรมที่ปางช้างจัดไว้ให้
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ปางช้างไทรโยคนะคะ ถือว่าได้กลับบ้านเก่าแอมด้วยนะคะแค่ไม่ใช่ ที่นี่นะคะ กิจกรรมเขาเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะที่เราอยู่นี่นะถ้าเข้ามาทีแรกพี่เขาก็จะมีวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับที่นี่ก่อนนะคะ ประวัติความเป็นมาแล้วก็มีละครหลายเรื่องเลยที่มาถ่ายที่นี่รวมถึงหนังฮอลลีวูดด้วยนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันด้านในดีกว่าค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เราก็มาฟังประวัติที่นี่กันสักนิดค่ะ บอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะที่นี่ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำทั้งละครและภาพยนตร์ ทั้งของไทยและต่างประเทศ ภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องก็มาถ่ายกันที่นี่นะคะ เอาละค่ะ กิจกรรมของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว เราไปทำซูชิให้น้องช้างกัน ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็เอาเข้าปากน้องไปเลยจ้า ปั้นตั้งนานกินแป๊บเดียวเอง
ค่ะตอนนี้นะคะน้องแอมก็อยู่กับพี่จูนะคะ เดี๋ยวให้พี่จูนะคะพูดถึงกิจกรรมที่นี่นิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่จูนะคะ กิจกรรมที่ปางช้างไซโยกนะคะ ก็จะมีทำอาหารให้ช้าง มีป้อนอาหารช้าง
ค่ะ
มีอาบน้ำกับช้าง ค่ะสามอย่างนี้ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือโปรโมชั่นห้าร้อยบาทต่อท่าน จากเก้าร้อยบาทเหลือห้าร้อยบาทจ้ะค่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีเวลาทำสามกิจกรรมนี้ก็สามารถซื้อกล้วยป้อนช้างอย่างเดียวก็ได้นะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทจ้ะซื้อสามตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
น้องแอมอยากให้พี่จูนะคะฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่นี่นิดนึง
ได้จ้ะเออฝากนักท่องเที่ยวหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปางช้างเงียบเงียบมากเลยค่ะเออลูกค้าสามารถมาซื้ออาหารป้อนช้างที่นี่ได้ หรือลูกค้าจะนำอาหารมาจากข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าช้างที่นี่กินเยอะค่ะ ก็จะกินประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยกิโลต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งวันค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาปางช้างไซโยกก็เจอพี่จุดูแลอย่างแน่นอนนะคะฝากกันด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช้างตัวนี้อยู่นี่เลยค่ะ
ฝากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดนัดชุมชนชาวกะเหรี่ยงนะคะด้านหลังก็จะเป็นสินค้าของชาวกะเหรี่ยงนะคะที่มาวางขายนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อกลับไปฝากญาติพี่น้องนะคะก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ
ขอขอบคุณสายธารไอยรารีสอร์ทสำหรับที่พักและอาหารอร่อยๆ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องที่ว่ากาญจน์อำเภอใจของเราด้วยนะคะ